สวัสดีพี่น้อง บงกช แชนแนล มื้อนี้มาแกงหน่อไม้สู่พี่น้องกินพี่น้อง โอ้ย อยากซดน้ำ อากาศมันหนาว พี่น้องกินข้าวแลงกับหยังน้อมื้อนี้น้อ มาเด้อ มากินข้าวแลงพร้อมยายบงกช นึ่งข้าวสวยฮ้อนๆ พี่น้อง ฮ้อนขนาด ฮ้อนอีหลีอีหลอเลยมื้อนี้ คือเก่า ข้าวติดมือพี่น้อง มา มา บ่เว้าหลายยายห่าง ก่อนกินก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้อง โอ้ย อีหยังถืกหน้าถืกตาเนี่ย ยายบงกชก็สิไปเยี่ยมสู่บ้านนั่นละ ไปอยู่เด้อพี่น้องเด้อ จะสายจักหน่อยอย่าว่ากัน ขอโทษมา ณ ที่นี้ด้วย มานี่ พี่น้อง คันได้ปั้นข้าวจั่งซี้ มีความสุข เว้ามาน้ำลายแตก อยากซดน้ำ เอาออกมาแต่แกงแต่เมื่อคืนนี่เด้อพี่น้องนี่ บ่ได้กินจักซิมน้อยๆ เบิดข้าวปั้นนะเมื่อคืน <laughs> มันดึก มา มา มาแซ่บๆ นะยายบงกชพี่น้อง แกงหน่อไม้แซ่บอีหลีพี่น้อง ใส่ข้าวเบือข้นๆ ซะนะ ยายขออนุญาตนะพี่น้อง เพราะว่าเป็นคนสวดลวด ข้างหัว <laughs> หน่อไม้ไผ่เลี้ยงพี่น้อง น้องเขาไปเมืองไทยบางนาฮ้อนเขาเอามาฝาก อร่อย มาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดบ่ได้กินข้าวแลง ข้าวสวยข้าวงาย รอบเช้ารอบมิดไนท์เนาะ ทุกทวีปทั่วโลกพี่น้อง เวลาแตกต่างกัน มากินข้าวพร้อมยายบงกชนะพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกัน ฮ้อนพี่น้อง ฮ้อน ผักก็บ่มีหยังพี่น้อง ใส่ผักอีตู่สวนหนึ่ง เป็นเจ้าของสวนผักอีตู่ <laughs> อยากซดน้ำฮ้อนๆ ขอฮูบดัง ขอฮูบดังๆ เด้อพี่น้องเด้อ อย่าว่ากันเด้อ มีแฮงอีหลีพี่น้องเอ้ย ซดแต่น้ำก็ได้ ผู้สิอิ่ม หน่อไม้แห้งจักคือสมัยโบราณเนี่ยพี่น้อง เฮ็ดเส้นแหลบๆ ยาวๆ เนี่ยแหม สมัยโบราณแม่ใหญ่ ยายอยู่เฮือน เพิ่นจักหน่อไม้เพิ่นเฮ็ดแบบนั้นน่ะ เฮ็ดหน่อไม้ส้มขาวๆ แซ่บๆ แกงใส่ปลา แซ่บๆ ได้ซดน้ำแล้วมีแฮงหรอกพี่น้องเอ้ย แกงใส่วิญญาณหมูจักหน่อยพี่น้อง เพราะมันมีโปรตีนจักหน่อยนะ บ้านเฮามาแกงฮ้อนๆ บ่ใส่หยังก็ได้เนาะ ใส่ปูใส่ปลาจักหน่อย หรือบ่ใส่ก็ได้ ก็อย่าใส่มือเด้อพี่น้อง คือสิบ่หม่มมือ <laughs> ลูกอีสานดัดจริตไปจั่งซั้นล่ะ ใส่มือซะนี่ผักอีตู่ หยุมเอา หยุมเอา ก็ได้กินข้าวห่างเทื่อกับเพิ่นเนาะ ตาบ่มองกล้องเลย <laughs> ซาวเอา ซาวเอา เห็นบ่ น้ำมันย่อยอยู่นี่ นี่ใส่กางเกงประจำ ใส่เสื้อประจำเนาะพี่น้อง ยังกดกระสี นี่เส้นหน่อไม้พี่น้อง เส้นหน่อไม้โบราณนี่ จากเส้นยาวๆ นี่แหม เชื่อมหน่อไม้เนาะ บ่ได้ทุบนะนะ นี่ ยายเฮ็ดจั่งซี้สมัยตะกี้อยู่เฮือน โอ้ย สิเหี่ยใส่เจ้าของ หน่อไม้บง อันนี้หน่อไม้บงหวาน หน่อไม้ บ่แม่นหน่อไม้บงหวาน หน่อไม้เลียง มันมีรสชาติหวาน โอ้ย แซ่บพี่น้อง เมือเมืองไทยนะ แกงกินคักๆ แกงเต็มหม้อ โอ้ย ฮ้อนพี่น้อง ว่าฮ้อนแต่ข้าว ฮ้อนเบิดซุอัน ใจก็ฮ้อนนำอยาก ขออภัย ขออภัย เมื่อวานนี้หิมะตก ตื่นสายพี่น้อง บ่ได้ถ่ายนำเขา ระยะนี้เป็นคุณนายตื่นสายตลอด <laughs> บ่ได้ทำงานตอนเช้านะมึงเอ้ย นอนเพลินเลยหน้าหนาวเนี่ย อากาศก็หนาวพร้อมแน่ นอนดึกแน่ อยากหัวตัวสิตื่น <laughs> ตื่น 9 โมง 10 โมงประจำเนาะพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ถ่าย ที่จริงสิถ่ายมันขาวๆนะ พี่น้องก็ถ่ายอยู่ดอก ว่าจะถ่ายตอนมันตกลงมา ขาวๆไหลลงมา บ่ทัน มีแต่ละอองน้อยๆ มันบ่งามเลยบ่ถ่าย อุ้ย ฮ้อนพี่น้อง ร้อนจริงๆ ทุกคน กินเนาะ แต่คันได้กินฮ้อนๆ ไปมีแฮงเนาะ สดฮ้อนๆ อากาศหนาวๆ เนาะ กินบ่มีน้ำมีตอนนี่ กินบ่มีน้ำ กินแต่ตอนนี่แค้น บ่ได้พี่น้อง มันสิเหี่ย โอ้ย มีแฮงเด้ มีผักชะอมเนาะพี่น้องเนาะ ถิ่มตูมลงหนึ่ง ผักอีตู่สดๆ ยอดหมากบวบ ยอดหมากอึ ดอกหมากอึ ถิ่มตูมลง พอยุบๆ แล้วตักขึ้น โอ้ย แซ่บแฮง ฮ้อนอีหลีพี่น้อง บ่ได้ฮ้อนอะไรเลย <laughs> เพราะว่า แกงฮ้อนๆ แซ่บพี่น้อง แซ่บ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะพี่น้องเนาะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ